ขอบคุณพระองค์เสมอไปเนาะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่านะครับในเช้าวันใหม่นี้เราจะขอบคุณพระเจ้าเอเมนไหมครับ เรารู้ว่ากำลังก็เป็นของพระเจ้านะครับสุขภาพร่างกายหรือทุกอย่างที่เรามีเป็นของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราร้องทูลต่อพระเจ้านะครับไม่ว่าจะสิ่งใดก็ตามเมื่อเราเชื่อและวางใจในพระองค์พระเจ้าจะประทานสิ่งดีแก่เราเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นอยากให้เราขอบคุณพระเจ้านะครับแต่ก็รู้ว่าหลายครั้งนะครับเราอาจจะทำผิดพลาดไปนะครับไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจและสิ่งเหล่านั้นเมื่อเราสารภาพกับพระองค์นะครับพระเจ้าจะช่วยเหลือเราเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับให้เราหลับตาทุกคนหลับตาด้วยกันนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรและชีวิตของเราด้วยข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้า ในทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงจะเตรียมในชีวิตของเราทั้งหลาย เราขอบคุณพระองค์อย่างมากมายที่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเราแม้ว่าสิ่งเล็กน้อยที่เราร้องทูลต่อพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าฟังเสียง
ขอเชิญพี่น้องที่จะยืนขึ้นเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยกันค่ะ ในยอห์นบทที่ แปด ข้อที่ สิบสอง ได้กล่าวไว้ว่า พระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งว่า เราเป็นความสว่างของโลก คนที่ตามเรามาจะไม่ต้องเดินในความมืด แต่จะมีความสว่างแห่งชีวิต เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลงสาธุการพระนามด้วยกันค่ะ ทรงให้และทรง
ส่งให้และทรง
ทรง
ส่งให้
ทรงให้
ส่งให้และทรง ส่งให้และทรง ส่วนฉันขอตัดสินใจ
สาธุการพระนาม
สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้า สาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
เร็วเถิด
ตามพระเนตรของพระองค์ ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียน้ำตาลมันแค่เสียของ ข้า องค์แสงอาทิตย์กล้าดุจดังพระพักตร์ของพระองค์พระสิริฉายส่องเต็มโลกาพระบารมีเชิดชายาไม่อาจมีคำคำใด บรรยายขอพระเกียรติทรงเป็นของพระองค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ เปลวเพลิงลุกดุจดังพระเนตรของพระองค์ทรงเป็นนิรันดร์ในห้วงเวลา เสียงน้ำมาลายฟังคล้ายเสียงของ พระองค์แสงอาทิตย์คล้ายดุจดังพระพักตร์ของพระองค์พระสิริฉายส่องเต็มโลกาพระบารมีเชิดชายาไม่อาจมีคำคำใด บรรยายขอพระเกียรติทรงเป็นของพระ องค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ พระสิริ พระสิริฉายส่องเต็มโลกาพระบารมีเชิดชายาไม่อาจมีคำคำใด บรรยายขอพระเกียรติทรงเป็นของพระ องค์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ ผู้ทรงประทับบนบัลลังก์ ให้เราตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วย ขอทรงเมตตา ให้ลูกข้าพระคืน หมดหัวใจ และในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปในทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์นิรันดร์ ไม่ว่าอยู่แห่งหนใด ข้าจะนมั สการ ไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการ ไม่รู้เหตุผลใด ข้าจะนมัสการ ไม่ว่าเป็นเช่นไร ข้าจะนมัสการ หมดทั้ง หมดที่ข้ามี ข้าขอวางลงจำเพาะพระพักตร์พระองค์ ทุกความรู้สึก เจ็บปวดหรือชื่นชม ยินดีหรือทุกข์ใจ มอบไว้แด่พระองค์ พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ข้ามอบชีวิตถวาย สิ่งที่เคยพบ สิ่งที่เคยพบ สิ่งที่จะเจอ ทุกความต้องการและทุกทุกความใฝ่ฝัน ทุกความหวังใจ และในทุกแผนการ ชูมือและใจข้า ถวายแด่พระองค์ พระเจ้าข้า พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มี เพื่อสรรเสริญทั้งชีวิต เครื่องบูชาที่พอ พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิต ทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่ วิตเพื่อสรรเสริญเธอ ชีวิต เป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย เข้าใจ ว่าความรักเธอ นั้นเป็นอย่างไร
โอเคนะครับให้เราสงบใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงอวยพรเราทั้งหลาย วันนี้พระเจ้าทรงเปิดโอกาสให้เราทุกคนที่อยู่ที่นี่ ที่มีส่วนในงานของพระองค์ พระเจ้าจะเป็นผู้นำพระพรกลับไปหาชีวิตของเราเหล่านั้น ได้รับการอวยพรมากเข้าทวีคูณมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะวันนี้เราทุกคนที่อยู่ที่นี่ ที่เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตที่พระองค์ทรงพอพระทัย เมื่อจิตใจของเรามอบให้แด่พระองค์ พระเจ้านำมาสิ่งดีมากมายเกิดขึ้นในชีวิตเราด้วย พระเจ้าจะพระพรทรัพย์นี้ที่จะเป็นประโยชน์และเป็นพรสำหรับคริสตจักรแห่งนี้ และยิ่งกว่านั้นพันธกิจของพระองค์ไม่ว่าจะคนรอบข้าง พันธกิจต่างๆสังคมสงเคราะห์หรือแม้แต่ความรักของพระเจ้าจะไปถึงคนอีกมากมายที่ยังไม่รู้จักกับพระองค์ผ่านทรัพย์นี้ ขอการในความเหนือทรัพย์นี้ร่วมกันให้ทวีมากยิ่งขึ้นกราบทูลขอทุกสิ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า